แหม่มจ๋าขายที่ดินนครนายกสวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มพามาดูที่เนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ ด้านหลังเป็นวิวเขาพาโนรามาเลยนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นลำธารน้ำไหลผ่านค่ะ เดี๋ยวเราไปชมที่กันค่ะ ตรงนี้คือที่ของเรานะคะ หน้ากว้าง ยี่สิบห้า เมตรค่ะ หลังจากที่นะคะก็จะเป็นวิวสนามกอล์ฟสวยมากเลยค่ะ หลังจากสนามกอล์ฟไปนะคะ ก็จะเป็นวิวเขาใหญ่พาโนรามาแบบนี้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบนี้นะคะ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกลัวเปลี่ยวเลยนะคะ แหม่มอยู่ที่กลางที่ค่ะ ด้านขวานะคะ ก็มีเพื่อนบ้านที่กำลังสร้างอยู่นะคะ ส่วนด้านซ้ายนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านนะคะ เป็นบ้านของท่านทูตค่ะ ตอนนี้นะคะ แหม่มก็อยู่ท้ายที่ค่ะ และที่เรานะคะก็ติดสนามกอล์ฟนะคะ ที่แหม่มบอกว่าเป็นวิวสนามกอล์ฟแบบนี้ ด้านท้ายก็เป็นวิวเขาพาโนรามานี่ไงคะ ตรงนี้นะคะที่เรายืนนะคะก็คือท้ายที่เรานะคะ แต่เราได้ยินเสียงน้ำชัดเจนมากจากขาวๆตรงนั้นนะคะ ก็คือตรงนั้นน่ะจะมีอ่างด้วยนะคะ เก็บน้ำซึ่งน้ำไหลมาจากน้ำตกนะคะ นี่ค่ะ และอันนี้ก็คือวิวสนามกอล์ฟนะคะ หลังที่เราค่ะ ไม่มีใครมาสร้างอะไรบังวิวของเราเลยนะคะ เพราะว่าสนามกอล์ฟเขาดูแลดีนะคะ คลีนทำความสะอาดตัดหญ้าตลอดอยู่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เรายืนอยู่ท้ายที่นะคะ เมื่อหันกล้องนะคะ มาที่หน้าที่นะคะ เราก็จะเห็นเขาอีกลูกหนึ่งเหมือนกัน อยู่เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ และก็จะมี ลำธารไหลผ่านที่หน้าที่แบบนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมลำธารกันค่ะ อันนี้คือลำธารหน้าที่เราค่ะ เดินข้ามถนนมาหกเก้าก็ถึงลำธารแล้วค่ะ น้ำใสไหลเย็นมากเลยค่ะ ตรงนี้คือธรรมชาติสุดๆไปเลยค่ะ ซึ่งน้ำก็จะไหลมาจากเขาใหญ่ค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย ที่ของเราเนี่ยล้อมด้วยเขาใหญ่นะคะ น้ำก็จะมาในช่วงฤดูฝนค่ะ สำหรับคนที่รักธรรมชาตินะคะ แหม่มอยากจะบอกว่าแปลงนี้นะคะ คุ้มจริงๆค่ะ ทั้งภูเขาทั้งน้ำตกนะคะ หนีความวุ่นวายจากกรุงเทพนะคะ อยากได้บรรยากาศที่แบบพักผ่อนอะ feel พักผ่อนพักอาศัยอย่างเงี้ยค่ะ เหมาะมากเลยนะคะ กับตรงนี้เพราะว่าแหม่มอะขายมาหลายที่แล้ว ตรงนี้แหม่มเห็นว่ามัน work ที่สุดเลยค่ะ ทั้งความพร้อมในเรื่องการอยู่อาศัยอาหารการกินตรงนี้นะคะ ไม่ไกลจากตลาด และตรงนี้นะคะก็อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนขุนด่านน้ำตกวังตะไคร้ ใกล้เมืองนะคะ สถานที่ช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ตะลงตลาดนัดเนี่ยมีครบตรงนี้นะคะ ออกไปข้างนอกนิดเดียวก็ช็อปของเข้ามาแล้วก็มาทำกินในบ้าน แล้วก็อยู่กันแบบ คนละ feel เลยค่ะ ที่ตรงนี้มีโฉนดครุฑแดงนะคะ ที่ดินไม่ต้องถมแล้วนะคะ สามารถปลูกบ้านได้เลยนะคะ ราคา สาม ล้านบาท จริงๆที่ หนึ่ง ไร่ตรงนี้นะคะ ราคาประเมิน สี่ ล้านบาท เราขายเพียง สาม ล้านบาทเท่านั้นนะคะ หากลูกค้าซื้อภายในเดือนนี้เจ้าของที่นะคะ แถมค่าฟรีโอนให้ไปเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่อยากดูที่จริงนะคะ นัดแหม่มล่วงหน้า หนึ่ง วันนะคะ สามารถ add ไลน์ที่เบอร์โทรได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ สี่ หก ห้า หนึ่ง หก แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ